หอยเชอรี่ก็จะขึ้นมาวางไข่นะครับ สัตว์ต่างๆก็จะขึ้นมาวางไข่นะครับ ดูครับธรรมชาติสวยงามเสมอนะครับ มาเจออีกหนึ่งแต้มครับผมปลาช่อนครับผมเซียนแฟงจัดการเลยครับแล้วหนีครับ เรียบร้อยครับผมอย่างนี้เซียนแฟงจัดการเลยครับเดี๋ยวหนีครับ เรียบร้อยครับ สวัสดีครับผม ช่วงนี้ก็ ไม่ค่อยได้เจอกันบ่อยนะครับลงแต่คลิปสั้นนะครับ ก็วันนี้ก็ เพื่อนสูบน้ำ เข้านานะครับ ก็ คิดว่าน่าจะมีปลา มีกบนะครับ ก็เลยออกมาลองดูนะครับ นี่ครับเป็นบ้านเพื่อนนะครับผมเป็นหมายบ้านเพื่อนนะครับ เดี๋ยวจะออกไปหัวค่ำนี่ช่วงแรกนี่จะออกไปดูปูกันนะครับ ว่าจะมีตัวหรือเปล่านะครับ ก็ช่องเต้วิถีบ้านเรานะครับอย่าเพิ่งลืมกันนะครับ ไปครับเดี๋ยวออกไปหาดูปูดูปลานะครับ เดี๋ยวหัวค่ำก็ไปดูปูแล้วครับ นี่ก็ไม่หัวค่ำนะครับ 3 ทุ่มนะครับ ไปครับ ไปลุยครับ หาเลาะดูตามร่องตามคูนาไปเรื่อยๆครับผม เผื่อจะได้ อะไรมั่งนะครับ มาลองหาเดินดูปูนะครับเผื่อจะมีนะครับ แต่ไม่รู้คืนนี้จะมีหรือเปล่า
เต้อะไรเนี่ย
โอ้โหพี่น้องครับ อะไรครับเนี่ยตัวเนี้ย <laughs> กบบกนะครับ เดินดูหาปูหาปลาไปนะครับ ยามกลางคืนนะครับ นานได้ออกมาครับ ช่วงนี้ก็ทำงานนะครับ ไม่ค่อยได้ออกมาเลยนะครับ ไปครับ เดินหารอบไปเรื่อยๆครับผมนี่ครับ เดินมากว่าจะเจอนะครับ เดินมานานมากนะครับ ตัวแรกนะครับ โอ้โห นี่ครับมาแล้วครับ ตัวแรกครับผมปู ตัวสวยๆเลยนะครับ ปลาขาวปลาซ่า นี่ครับนี่ครับจับปลามือเปล่าครับ
ไปเด้อ
เสียงแฟงเราจับปลามือเปล่าครับนี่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 
หนูวะ
นี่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 
ไม่อยากแทงเลยท้องแตก
นี่ครับ น้ำขึ้นใหม่ครับปลาวิ่งดีมากครับดูครับ นี่ครับวิ่งเห็นตัวเลยนะครับ เอานี่ลงลึกแล้ว จัดการ ต้องทำหมวกแล้วอะ เอาปะเนี่ยตัวน้อย
เฮ้ยปูตัว
เอา นี่ครับเซนแฟงเรียกมาดูปูอีกตัวครับ ไหนอะ
เนี่ย
แล้วจะจับไง โอ้โห ตัวนี้ท้องนะครับไข่เต็มท้องนะครับปล่อยไปครับ ไม่เอาครับ
ขยายพันธุ์ขยายพันธุ์
เอาไว้ ขยายพันธุ์นะครับ จะได้มีกินเยอะๆนะครับ ไม่เอาครับตัวนี้ เนี่ยครับเดินหาเลาะหา เลาะไปเรื่อยๆครับเดี๋ยวก็เจอนะครับ นี่ครับครับเดี๋ยวขอเก็บก่อนครับ นี่ครับเซนแฟงเดินอยู่นู่นครับผม ไปครับขอเก็บก่อนครับ
ว่าขาวบานเลยสิ ขาวน้อยอ่ะ
ไปครับเดี๋ยวขอเก็บก่อนครับเดี๋ยวมีผลงานจะถ่ายให้ดูครับผม ครับพี่น้องครับมาดูตรงนี้ครับผมนี่ครับ โอ้โห มาเป็นคู่เลยนะครับ ปลาหมอนะครับนี่ครับมาเป็นคู่เลยครับ ครับเดี๋ยวให้เซียนแฟรงค์จัดการครับผม จัดการครับ จึ๊บ เรียบร้อยครับผมเอ้าไม่อยู่ครับผม ไม่อยู่ครับนู่นตัวใหญ่ไปนู่นครับ ตัวใหญ่ไปนู่นครับผมโอ้ จัดการครับเซียน โอ้โอ้โอ้จึ๊บเรียบร้อยครับ ครับ ไปครับเรียบร้อยครับอย่างนี้ เรียบร้อยครับผม นี่ครับโอ้โหไปครับไปกันต่อครับ จะมีแต้มต่อหรือเปล่าครับตัวสวยๆครับปลากำลังขึ้นครับ ปูไม่ค่อยมีนะครับ ก็เลยเปลี่ยนมาหาปลาแทนนะครับ เจออีกแล้วนะครับแต่นี้โอ้ไอ้ลายนะครับ ไอ้ลายใหญ่นะครับ ดูครับ เซียนแฟรงค์จัดการเลยครับเดี๋ยวหนีครับ เรียบร้อยครับผมอย่างนี้ เรียบร้อยครับ ครับขึ้นมาแล้วครับ อุ้ยไอ้ลายใหญ่ครับตัวนี้ ครับจัดการครับผม เก็บดีๆครับเดี๋ยวก็โดดลงอดกินนะครับ มาครับ2แต้มครับผม โอ้ย ไปครับมาแล้วครับเริ่มหมานแล้วครับเริ่มดึกเริ่มหมานนะครับ ไปครับเดี๋ยวไปดูผลงานกันต่อครับผม เจอของแปลกนะครับ นี่ครับน้ำใหม่ๆครับก็จะมีของพวกนี้ ขึ้นมาด้วยนะครับดูครับปลาก็ขึ้นนะครับมีสารพัดจะขึ้นนะครับ เต่าก็ขึ้นนะครับ โอ้โหไวไวไว เต่าก็ขึ้นนะครับ ขอดูท้องกันครับมีหวยเปล่าครับ <laughs> เผื่อจะถูกหวยถูกเลขเลยครับมั่งครับพี่น้องครับจะได้รวยครับ โอ้ผมก็พูดไปงั้นแหละครับ ผมไม่เล่นหวยครับเพราะซื้อไม่เคยถูกเลยครับเลิกได้ครับ <laughs> เนี่ยครับธรรมชาติก็สวยงามอย่างเงี้ยครับมีหลายหลากหลายนะครับมีเต่ามีปูมีปลาของเราไปเรื่อยนะครับ หาปลาหาปูนี่ครับ แต้มของเราก็ได้2แต้มแล้วนะครับปลาหมอใหญ่กับปลาช่อนใหญ่ตัวหนึ่งนะครับแล้วก็เต่าก็มีนะครับ หอยก็มีครับหอยเหยก็เริ่มขึ้นนะครับเพราะว่าน้ำใหม่ขึ้นมาก็จะมีสัตว์ หลากหลายประเภทนะครับที่ขึ้นมา หาน้ำใหม่ครับเริ่มหากินเริ่มขึ้นจากจำศีลนะครับ นี่ครับมาตรงนี้ก็เจอปูอีกหนึ่งตัวครับผม ปูตัวสวยเลยนะครับนี่ครับ <coughs> นี่ครับปูขึ้นจากรูนี่มันมากนะครับแต่ว่าช่วงนี้ก็จะหายากหน่อยนะครับ นี่ครับตัวสวยๆเลยครับปูขึ้นจากรูนะครับ ครับเก็บไว้ก่อนครับเผื่อจะได้เพิ่มอีกนะครับ โอ้บรรยากาศดีมากนะครับ ไปครับแต่เราเดินหาไปเรื่อยๆครับมีอะไรก็จะถ่ายให้ดูนะครับ บรรยากาศยามคืนดีมากนะครับ ไปครับ นี่ครับดูครับพอน้ำเข้าใหม่ครับ มันก็จะหอยที่ยอมสินอยู่ก็จะเริ่มขึ้นมานะครับ ดูครับ นี่ครับ ธรรมชาติก็อย่างนี้แหละครับพี่น้องครับผม บรรยากาศสวยงามครับผม หอยที่จำศีลอยู่ก็ขึ้นมาครับ กบที่จำศีลจากรูก็เริ่มขึ้นนะครับ ไปครับดูบรรยากาศสวยๆงามครับยามกลางคืนครับ แต่เที่ยงคืนเลยนะครับผมยังเดินหาอยู่กลางนาอยู่เลยนะครับ ไปครับครับผมเผลอแป๊บเดียวนะครับ ไปถ่ายหอยแป๊บเดียวนะครับดูครับเซียนแฟรงค์ล่ออะไรมาอีกแล้วครับปลาหมอนะครับ เก็บครับผม
โค้ดเป็นเลข8เลย
มาอีกหนึ่งแต้มครับผมสวยๆครับ ลุยกันไปเรื่อยๆครับดูว่าจะมีผลงานเพิ่มเยอะอีกแค่ไหนนะครับเพราะว่าปลาขึ้นดีมากนะครับ ไปครับ มาเจออีกหนึ่งแต้มครับผมปลาช่อนครับผมเซียนแฟรงค์จัดการเลยครับแล้วหนีครับ เรียบร้อยครับผมอย่างนี้ มาอีกหนึ่งแต้มครับผม โอ้โหหมานนะครับคืนนี้เริ่มหมานแล้วครับ ปลาช่อนปูปลาหมอนี่มีหมดนะครับ โอ้โหตัวสวยๆครับผม ไปกันต่อครับผม น้ำใหม่ๆขึ้นก็จะมีประมาณนี้ครับ พวกหอยเชอรี่ก็จะขึ้นมาวางไข่นะครับสัตว์ต่างๆก็จะขึ้นมาวางไข่นะครับ ดูครับธรรมชาติสวยงามเสมอนะครับ เราไม่มีโอกาสได้ออกมาดูอย่างนี้บ่อยๆนะครับช่วงนี้ผมก็เริ่มทำงานแล้วครับ ก็มีโอกาสก็มาถ่ายทอดกันดูนะครับวิถีชีวิตนะครับ ธรรมชาติสวยงามเสมอนะครับ ไปครับไปหาดูแต้มดูปลากันต่อครับผม ไปครับ ครับพี่น้องก็กลับเข้ามาแล้วครับ นี่ครับได้ประมาณนี้ครับผม ก็ หาไปเรื่อยๆครับไหนพอได้อยู่ได้กินก็เอาแล้วครับ ครับถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้นะครับผมก็จะทำคลิปเรื่อยๆนะครับแต่ว่านานๆก็อาจจะเจอกันทีครับผมเพราะว่าช่วงนี้ติดงานนะครับมีงานก็ต้องทำก่อนนะครับ ก็คลิปนี้ก็เอาไว้เป็นแบบ ทำพวกอาชีพเสริมไปนะครับทำไปเรื่อยๆครับผม ความชอบนะครับ ครับผมชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ ดูผลงานกันไปนะครับ ครับเดี๋ยวคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับคลิปหน้าก็เจอกันครับ สวัสดีครับ